ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะและรักการ
แต่เรามาเลยกินน้ำกันแม่เจ้าไว้ว่างเลยฉัน
ต่อนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ไปเยี่ยมมาแล้วนะครับทีนี้ นะครับก็มาดูนกนะครับที่ บ้านนาเมาอีก
เอาว่างหันอะไรมันเอาไว้หัน
เช่นเดิมนะครับ
เอาเลยเจ้า
นาเมาบอกว่า จะเอา
<laughs> อยากคนเราบนโลกผม
นกผมนะครับจะเอานกให้ผมนะครับหนึ่ง
มันบ่ถือเอาว่างหันนะ
เออเก็บ
ตัว
เอา
อยู่
นะครับ
หลายก็ต่อหันก็ได้
เป็นเฉลยเป็น
ก็เลยแบบเอานกใหม่มาเลือกกันนะครับผม
เอาตัวผู้แม่นั่นดูใกล้เจ้าเนี่ย
เป็นของรักของฝากกัน
แต่ตอนนี้หน้านั้นก็ได้แล้วหนึ่งตัวเนาะ
เอาหลายต่อก็ได้
ได้หนึ่งตัวแล้ว ตัวรักตัวหวงชอบดีไม่ดีไม่รู้นะครับเด้อดีไม่ดีไม่รู้เด้อ
<laughs> ครับผม ก็คือผมเห็นหนึ่งตัวนะครับเป็นนก สนับปีกสีขาวนะครับหรือจะเรียกว่าราหูอมจันทร์นะครับตามที่
นาน ใจ ตัวเดียวกัน
ตำรามงคลนะครับตัวนี้นะครับสนับปีกฝั่งนี้นะครับจะขาว เส้นหนึ่งนะครับครับสำหรับตัวนี้ก็จะ
โอ้คุณเนาะคุณดี
อยากได้อยู่แหละครับตัวนี้แต่ว่า เอาไว้ให้น้าเหมานั้น ไปแบ่งให้คนที่สายมงคล
ครับ
เนาะสลับนกสนับปีกขาวนะครับหรือว่าราหูอมจันทร์
เอาว่าอาจารย์ว่าจะได้ว่าเป็นยังนะครับ
นะแต่ว่า ผมก็จะเอาทุกตัวอื่นเอาตัวนี้ถือว่า
ครับ
ให้น้าเหมาแบ่งให้คนอื่นไปสำหรับสายมงคลนะครับเนาะมันจะ ขาวเส้นหนึ่งนะครับผมสนับปีกนะครับตัวนี้ นะครับปีกฝั่งขวา นะครับ นี่เห็นอยู่ครับผม
นั่นแหละชัดเลยแหละชัดเลย
เห็นไหมครับขาวอยู่ครับ
ชัดเลย
ขาวเส้นหนึ่ง นะครับเป็นด้านในนะถ้าเกิดเป็นด้านนอกนี่จะชัดเจนเลย
ครับ
นะครับผม
พูดสามคู่ สามคู่เรื่องคู่
โอ้
แม่นบ่
สามคู่ที่อาจารย์ท้ายเดียวกันละสาม
ครับตามกุกนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นนกเด็กเนาะน้าเหมาเนาะ
น้องเด็กเพิ่งไล่ข้อเต็มครับ
ครับเป็นนกเด็กนะครับทีนี้ก็ดูอย่างอื่นอีกนะครับผม
ครับ
ก็มีหลายตัวที่สวยนะครับ
นั่นแหละเก่งมากไปเอาเก่งไป
คือผมจะชอบนกที่เป็นนกใหม่นะครับนกใหม่เนี่ย
ไม่ใช่ไง
นะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ
อาจารย์เขา ขอให้อาจารย์ปิดก่อน
ตัวนี้ก็สวย
เลี้ยวครับอันนั้นเลี้ยวหอย
ตัวนี้เป็นนกหลิวห้อย
ครับเลี้ยวหอย
ครับ ตัวนั้นจะเป็น เสียงเล็ก
กุ๊กเดียวครับกุ๊กเดียว
หนึ่งกุกนะครับเสียงเล็ก
ครับเสียงหน่อย เสียงเล็ก
หนึ่งกุกนะครับ
อันนี้ก็กุ๊กเดียวเสียงกลาง
ครับ
ตัวนี้เสียงกลางทั้งหมดตัวนี้เป็น เสียงเล็ก กุ๊กเดียวเสียงเล็ก
ครับ
ตัวนี้เป็นเลี้ยวหอย
โอ้ที่ตัวบ้านดีเนาะ
เสียงเล็กเสียงเล็ก
ตัวนี้ผมได้อยู่หน้าไฟรวยไหม
โอ
ที่ว่ามันเขานกไฟสมแล้วมันบ่เหยียบมันเลยออกจากนกไฟสมไปหานก
้
นี่นะครับ
ผมเหยียบ โอ้ยนกตัวนี้เก่ง
หางเพิ่งขึ้นนะครับพี่น้องครับหางเพิ่งเต็ม
ครับเก่ง
นะครับนี่ก็
เก่งปลานกตัวนี้ มันเก่งเหรอไหมมันเก่งตามไปต่อมากมันเก่ง
นกใหม่
ครับอันนี้นกไม้ตั้งเบิดแล้วครับอาจารย์
นะครับอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นเสียงกลางเนาะน้าเหมาเนาะ
ครับเสียงกลางคุกเดียว
ครับ
ได้อยู่ตีนมันน้อยนี่ต้องตัวนี้
ครับ
ครับลูก บักละ
อีกตัวหนึ่ง ครับแล้วนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับอันนี้ก็เสียงเล็กอันนี้เสียงกลาง คุกเดียว
อันนี้โดนถอนหางใช่ไหมครับน้าเมา
ถอนนี่นะสามตัวนี่ถอนนี่
ครับ
โอ้สองตัว
ครับ
โอ้สามตัวถอนตัว
ครับ ไม่ใช่นกคุ้มนะครับนี่ <laughs> เป็นนกเขานะครับ
เวลาย่ำขึ้นเอายาไปว่ามันดิ้นเลยถอน
เอาถอนออกหมดเลย
ครับว่าอยากให้มันดิ้นนะ
นะครับ ก็เลยกลายเป็นนกตัวเล็กนะครับจริงๆแล้วนกไม่ได้ตัวเล็กนะครับ
ครับ นกเสียงดี
ครับ
กุ๊กเดียวเสียงกลาง
ครับ นี่ก็ มาให้เลือกแต่ว่า นานันเอาแล้วครับตัวนี้นะครับได้แล้ว นะครับเอาดูหน่อยนะครับตามสายตา อันนี้มีการทดลองวิชากันด้วยแบบนี้นะครับ ทดลองวิชานานันทดลองวิชาผมนะครับ
สายตาดีอาจารย์
มีแต่อาจารย์ใหญ่นะครับวันนี้นะครับ
เซียนใหม่ครับเซียนเก่าเลย
เรื่องกันจะนี่ครับครับ
ลองวิชานะครับก็เหมือน พระสมัยก่อนนี่แหละเนาะคนไหนวิชาดีก็ทดลองกันเนาะนาศาสตร์เนาะ ครับผม โอ้
ภูเขาอ่ะ
ภูเขาก็ อยากออกกล้องด้วยนะครับมาครั้งที่แล้วก็ร้องไห้ ไม่ได้ออกกล้องนะวันนี้ออกแล้วเนาะภูเขาFC ลุงไหม FC ลุงไหม
ครับ
ฮะ ครับ <laughs> นะครับวันนี้ดูคลิปนะครับดูคลิปผม ก็ สวยๆหลายตัวเหมือนกันนะครับผมก็ยังเหลืออีกคงไม่ไปดูครับดูไม่หมดหรือว่าตัวที่เด็ดจะอยู่ตรงนู้นก็ได้บอกไม่ถูก
ไม่ก็ได้
<laughs> นะครับ น้าหมอว่าให้หมดเลยว่าอย่างนั้นอยากชอบตัวไหนเลือกเอานะครับ
ไปต่อย่ำใดก็ได้บ่อยาก
ครับ
เรียกว่าไว้
โอ้ยอีกนี่เขาวัดจังไรนี่อีกชิ้นเดือนนี่โอ้ย
ครับ
โอ้ยตุ้มใส่
ครับ
ไม่เรียก
อ๋อ
ไม่เรียกรถ
ถ้าใครอยากได้ก็สามารถนะครับขอแบ่งได้นกเฉลยเนาะน้าหมอเนาะอาจจะแบ่งนกต่อไปด้วยแล้วก็ เอานกเฉลยไปด้วย ครับนกฝึกก็มีนะครับเนาะ ก็แบ่งกันไปครับผม
นี่นะสิ้นเดือนนี่
นาหมอบอกว่าสิ้นเดือนนี้
มาเลย
มาดูเลยนะครับเฉลยใหม่ๆทั้งนั้นเลยเนาะน้าเหมาเนาะ ครับผมอันนี้ก็เลี้ยงมานั่นแล้วนะครับผม นะก็ ลองดูนะครับผมก็อยากได้นกใหม่ไปนะครับเพราะว่าอะไรผมจะเอาไปศึกษานะครับเพราะว่าสูตรผมนี่
ให้เดียวกันให้เลี้ยง
ครับผมจะศึกษานกนะครับพี่น้องครับ
ว่าให้เลี้ยงให้ศึกษาเอาศึกษา
ครับศึกษานกเอ้า อะไรเนาะนั่นนี่ ข้าหัวคิวเหรอ
ทิปไปร่วมทิป
ฮะโอ้ ข้าหัวคิว
จะมาวันไหนอีก
ผมวู้ข้าหัวคิวนะครับ
ก็รออีกนานหน่อยเด้อ
ครับ ครับตอนนี้น้านันก็ได้ลองวิชากันแล้วนะครับเมื่อกี้เนาะใส่คาถาเป่าใส่กันแล้วนะเมื่อกี้นี่นะครับต่างคน
กันเด้อ
ก็ต่าง
สลับผมกับอาจารย์เนี่ยมัน ใครจะสายตาดีกว่ากัน
ครับ
โอเค
ก็เลยแบบ
เดี๋ยววันหน้ามาดูตัวนี้เด้อ
ครับ อันนี้คือตัวที่ นานันนะครับเอาแล้วนะครับผมเป็นนกโซน ตัวเล็กนะครับก็ ประมาณนี้นะครับอู้นุ่นนะครับจะเอามาให้ดูอีกนะครับน้าหมอบอกว่า
เยอะมันเยอะอยู่
เอาดูให้สะใจไปเลยนะครับ ไปดูนกใหม่ก็ต้องดูแบบอย่างเงี้ยครับเอามารวมๆกันนะครับ
นั่งอยู่ ไม่โอ้มันอยู่มันนกมั่วนะไม่จะให้ไปดอก
หลายตัวสวยนะพี่น้องใช้ได้เลย
ไม่ให้ไป
นะครับเดี๋ยวค่อยโทรมาคุยกับน้าเหมาแล้วกันนะครับ
ชวนไป บ่เที่ยไม่ใช่มันนกมั่ว
ถ้า ใครสนใจนี่ครับนก
จักบ่ได้นกบ่เฮาบ่ได้คัดแล้ว
นะครับราหูอมจันทร์นะครับ
ส่วนห้องมันคัดแล้วจักบ่สิจักสิถึกตาบ่ถึกตาเพิ่น
ปีกขาว นะครับสนับปีกขาวหนึ่งเส้นนะครับก็เป็นนกเด็กนะครับเป็นนกลูกนะครับนกลูก
เขาได้ความหมายนั่นน่ะ นกกำลังแอบนี่
ที่เอามาเลี้ยงนะครับลายคอยังไม่ขึ้น นะครับเนาะ
อันนี้สายฐานว่าดิวตัน
โอ้ อันนี้นกคุ้มเนาะอันนี้ <laughs> อันนี้เป็นนกคุ้มนะครับ
อันนี้ ดิวได้อาจารย์นิวตัน
ฮะ
นิวตัน
ตัวนี้ริวตัน
ครับ
เอาแล้วครับพี่น้องครับ
ถอนขนเด่นเลย หลาย
นกหลิวตันครับดูครับนกหลิวตันนกเยอะเกินนะครับถอนปีกถอนขนเล่นแล้วครับผม
ตัวไหนหมอ
ริว
ตัวไหน
หลิวตัน
นั่นดิ ตันนกครับ
ตัวหางพุ่มอ่ะ
นะครับถ้าใครสนใจเนาะอันนี้นกใหม่เนาะ
ครับนกไม้
ครับสนใจนะครับ
ดิ้นหลายถอนเลย
อันนี้
อันนี้
ยังไงเนี่ย
นกไม้กันกุ๊กเดียว
หนึ่งกุกนะครับผมถอนขนหมดแล้วครับนกของน้ำหอมก็คือสูตรคนที่ถอนก็จะถอนอยู่แล้ว
ถอนแล้วดิ้นถอนเลย
นะครับถ้าดิ้นแล้วถอนเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
มันไปเชื่องง่ายไหมเลี้ยงง่าย
ง่ายบ่ง่ายก็สร้างเราถอน
ไป
ใจให้คือถอนเลย
ครับนี่คืออีกหนึ่งตัว
ถ้า ยังบ่ดีปล่อยถิ่ม
บางอันน้ามองเด้อ
ครับ
หลายเนาะ
เอ้ย เดี๋ยวนี้
โอเค
อีกเที่ยวนึงอีกน้ามอง
นะครับใครสนใจอันนี้ก็อยากได้แต่ไม่เอาแต่ให้น้ำเหมานั้นไว้แบ่งทีมงานแล้วกันนะครับริวตันนะครับริวตันนะ
ดิวตัน
ริวตันมันไม่สวยแล้วเพราะว่ามันโดนถอนขนนะครับ
เรามันเต็มก่อนเราเต็มคนก่อน
ตอนอาจารย์มันดิ้นเนาะ
ดูครับนกมันหน้าแหลมนะเนาะ
ครับ
นกมันติดโซนหน้าแหลม
ปัญหามันนกมันหนาแล้วแต่ว่ามันเป็นริ้วว่ะดิ
ครับ ครับริวตัน
ก็เลย
นะครับสำหรับไปไว้สายมงคล นะครับ เอาละครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับในการที่ น้ำจิตน้ำใจน้าเหมานะครับที่
ครับ
แบ่งให้ผมนะผมจะเอาแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละนะครับเอาไปศึกษาเพื่อศึกษา
อาจารย์เรียกเอาคัดตัวไหน
ครับ
ครับเลยบ่อาจารย์
แถม
ครับ
อะไรก็อะไรก็หางอะไรครับเอาเลย
ไม่ ให้ฟรีไม่ให้เฉยๆ
ให้
ว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจกัน
<laughs>
บ่ให้ไปศึกษาบ่ให้หยังให้ศึกษา
มาเยี่ยมกัน
ครับ
นกส้นอุดรเป็นได
มาเยี่ยมมายามกันให้ศึกษา
ครับครับ
ลายมันสิเป็นได
กันเอาไป
ครับ
คัดเอาตัวดีๆไปเลี้ยง
ครับ
เนาะ
ให้ไปศึกษานกส้นอุดรเป็นไดนะ
เลยน่ะ โอกาสหน้าจะมาใหม่น่ะ
ครับแต่ว่าน้าหมอว่านกแถวนี้ก็คือใช้ได้
โอ้ยสุดยอดแล้วเนาะผมว่า
โอเคไหม
ครับ
นกส้นนี่แหละเก่งคัก
บอกเลยโอเคไหม
ครับ
ในส้นบรรดา
เอวดอนเนี่ย
ครับ
ถามว่าเคยไปส้นอื่นหรอกแต่
โอเคเลย
ครับ
ว่านกแถวนี้เก่งคัก
ครับครับ
ตามเรียนมา
เอาละพี่น้องครับก็จะ
เรียนได้
เลือกเอาหนึ่งตัวเท่านั้นแหละครับ
9 ปีแล้วเนาะ
แต่ราคาเขาคือกันเรียกราคาน่ะ
หนึ่งตัว
เนาะอันนี้ให้ซื้อ
อันนี้น้ำใจกัน
นกขายต่างหากนกขายพี่ต่างหาก
พวกนับถือกันธรรมดา ราคากับปกติ
นกใหม่นกใหม่แต่เป็น
นกไม้นก
ครับ
ธรรมดา
ไม้นกไม้
น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่ธรรมดา
ครับผม เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็มีตัวที่โดนใจอยู่แล้วล่ะนะครับพี่น้องว่าผมจะเลือกเอาตัวไหนนั้น
ครับ
ลองตอบมาแล้วกันนะครับระหว่างนก
อาจารย์เรียก
อยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว
นะครับก็ประมาณ 7 ตัวนะครับ7ตัวนะครับ
สองตัว สองตัว
สิเรียกตื่นขึ้นนั่นบ่ติ
จริงๆมี 8นะครับนั่นเอาไปแล้วตัวนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับตัวนั้นก็คือ
แต่นั้นไม่เอาแล้วผมเอาแล้ว
สิเรียกตื่นขึ้นนั่นบ่ติ
ตัวนั้นไม่สวย
เข้าตาของนั่น
ครับมันไม่สวยตัวนั้นไม่สวย
ครับ อ่า จะเป็นแบบนี้แหละครับคนที่ชอบจะชอบตีว่าไม่สวยแต่ว่าเอา <laughs> แต่ว่าเอานะครับ ไม่สวยแต่ว่าเอา นี่แหละครับ <laughs> พี่น้องลองลุ้นดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนที่ผมเอาตัวนี้เอาไว้ให้น้าเหมานั้นได้แบ่งให้กับพี่น้องนะครับน่าจะไม่แรงอ่ะพี่น้องนะถ้าท่านสนใจก็
นะ
สามารถโทรมาได้นะครับจริงๆน้าเหมาก็ให้ผมแหละแต่ว่าให้น้าเหมาไว้ขายดีกว่านะครับไว้แบ่งกัน
ครับมี อะไรก็บอกมาใครจะได้สนใจอาจารย์ นะ
นะครับเอาไว้ประมาณนี้ครับรอลุ้นนะครับว่าผมจะเอาตัวไหนนะครับ
ที่ได้เขาเนี่ยบอกพระเจ้าเลย
เอาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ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 รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นี่แหละครับเซียนใหญ่มาเจอกันนะเนาะครับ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 
ที่สามไม่เกี่ยว เจอกันใหม่ครับ ผมโอเค
หลายรอบ